ได้เวลาตี้รอคอย ตัดริบบิ้นแล้วเรียบร้อย แกงแคกบเจ้า สวัสดีเจ้า แกงแคกบอุ่นๆ ฮ้อนๆ ฮ้อนบ่ฮ้อน ไอออกลวงๆ เลยเจ้า แกงเสร็จตักใส่ถ้วยพร้อมนั่งกิ๋น ข้าวเหนียวนี่ซื้อมาเน่อเจ้า สีจะติดมือแหมแล้ว <laughs> แกงแคแบบนี้ส่วนมากจะได้กิ๋นปี๋ละครั้งเน่อเจ้า ถ้าอี่ปี้เปิ้นกลับบ้านเปิ้นถึงจะเอามาหื้อ <laughs> ถ้าบ่ใจ้ผักบ้านเฮาตึงบ่อยากแกงเจ้า แกงได้มันก็บ่ลำเหมือนผักบ้านเฮา มันต้องเป๋นผักบ้านเฮาเท่านั้น <laughs> บ่ต้องถามนะเจ้า มีผักหยังพ่องเปิ้นหิบมาหื้อ อันไหนหุดใส่หุดใส่เจ้า ฮู้จักพ่องบ่ฮู้จักพ่อง ใส่ไปหมดเลยเจ้า เสียดายของ อุตส่าห์เดินทางมาไก๋ ช่วงนี้หน้าฝนบ้านเฮาก็ผักงามเนาะเจ้าเนาะ ผักหน้าฝนมันตึงสู้ฝนดีขนาดเจ้า ยอดซอดอแซแล อ้วนอาปุดอาปัดเน่อเจ้าเน่อ แกงแควันนี้ดูต่างใส่ผักดีขนาดเจ้า อี่ปี้เปิ้นขนมาเป๋นกระสอบเลยเจ้า <laughs> วัตถุดิบตึงกบตึงผักมาจากจังหวัดพะเยา คนลำปางเป๋นคนลงมือทำ มากิ๋นอยู่ศรีราชาเจ้า อร่อยทั่วถึง <laughs> วันนี้ทำแกงหม้อใหญ่มาก บ่ได้กิ๋นคนเดียวเน่อเจ้า เอาไปกิ๋นตี้ร้าน ตี้ร้านก็จะมีอี่ปี้คนเหนืออยู่สองคน แกงก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนเจ้า <laughs> กับข้าวนี่ทำแล้วกิ๋นเลยเด้อเจ้า ลำดี กบเผาหอมดีขนาดเลยเจ้า ถ้าเป๋นซื้อตังนี้ สั่งลอกหนังอย่างเดียวเจ้า หันหนังบ่ได้เจ้า กั๋ว <laughs> วันนี้กิ๋นข้าวอิ่มดีขนาดเลยเจ้า ผักนี่ยังบ่หมดนะเจ้า เหลือแหมเป๋นเกิ่งเลยเจ้า ถ้าจะเป๋นเมนูต๋ำน้ำพริกน้ำปูแหมแล้ว <laughs> คงจะเป๋นอาทิตย์หน้านะเจ้า อาทิตย์นี้บ่ตันแล้ว จะได้เข้ากทม. แล้ว เหลือบ่าแข้ง บ่าเขือ บ่าเขือละโว้ ดอกข่า ผักเผ็ดเอี้ยนะเจ้า มันก็ต้องเป๋นน้ำพริกน้ำปูเนาะ ก็บ่อั้นกะน้ำพริกอ่อง เมนูไหนบ่ฮู้เจ้า แต่ต้องเป๋นอาทิตย์หน้าอย่างเดียว <laughs> บ่เป๋นหยังเจ้า เก็บห่อใบตองใส่ตู้เย็นไว้อย่างดี ก็ยังว่านะเจ้า ซื้อผักไปเดินกาด ซื้อผักเอาเลือกเอาแต่ตี้งามๆ แต่พอจะได้กิ๋นจ๋นเหลืองเจ้า <laughs> อยากนี่ก็อยากอยู่ แต่บ่มีเวลาทำเจ้า ผักในตลาดก็ซื้อเป๋นบางอย่างเจ้า ผักในตลาดนี่ไว้เมินบ่ได้เจ้า มันจั่งเน่า ส่วนมากจะซื้อผักในซุปเปอร์นะเจ้า ราคามันก็จะสูงหน่อย แต่มันเก็บไว้เมินได้เจ้า มันบ่เน่า มันบ่โดนน้ำ ยังว่านะเจ้า ผักในตลาดมันฮ้อนนะเจ้า เปิ้นก็หดน้ำมัน มันก็เลยโดนน้ำ เวลาเฮาซื้อมาเนี่ย บ่ฟั่งเยียะกิ๋นนี่เน่าเลยนะเจ้า ขว้างอย่างเดียวเจ้า วันนี้แกงแคกบเปิงใจ๋ขนาดเจ้า ขอบคุณตี้เข้ามารับชมและเป๋นก๋ำลังใจ๋ สวัสดีเจ้า